กระแสแรงไม่แผ่วเลยครับสำหรับเพลงของน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกนั่นก็คือเพลงพบรักที่แม่กลองนะครับหลังจากที่ปล่อยออกมาในช่อง
ค่ะ ค่ะ
YouTube โตเกียวมิวสิกเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนก็คือ 2 วันที่แล้วนะครับผมตอนนี้ยอดวิวทะยานขึ้นสู่
อือฮึ ค่ะ
1 ล้านวิวแล้ว
โอ้โฮ
ขอแสดงความดีใจกับน้องซีแกรม แล้วก็ขอแสดงความดีใจกับทางผู้บริหารค่ายอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะแล้วก็คุณแม่แพรวพราวแสงทองด้วยนะครับผมก็คือปังจริง
ค่ะ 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 ค่ะ
ๆ แล้วเพลงนี้ก็ยังฮอตไม่หยุดฉุดไม่อยู่ยังติดกระแสยังติดแฮชแท็กก้าวในมาแรงในช่อง
อือฮึ
YouTube ประเทศไทยนะครับผมและอีกที่สำคัญคือเพลงนี้เลื่อนไปทางไหนในโซเชียลก็เจอนะตอนนี้
ค่ะ อือฮึ
เป็นที่กล่าวขานหรือเป็นที่พูดถึงกันเป็นอย่างมาก ยิ่งท่อนที่บอกว่าพี่จะพูดเกี้ยวแบบลำไทย
อืม
ท่อนนี้คือท่อนที่ทำให้ทุกคนจดจำเพลงนี้ เปิด่ไปทางไหนก็มีคนเอาเพลงนี้เอาท่อนนี้มา cover
ใช ท่อนนี้อือฮึ
แล้วในช่องต่อก็จะมีการเล่นเสียงของแผ่น
ใช
เสียง่เพลงนี้เยอะมากอ่ะขอเช็คหน่อยพี่ยาย่าพูดต่อก่อนสักหน่อยเราจะ
อาเช็คๆค่ะ ต้องบอกว่า ท่อน พูดถึงท่อนเพลงเมื่อกี้เนาะ พี่จะเกี้ยวแบบรำไทยนี่
พี่จะพูดเกี่ยวแบบลำไทย
แบบรำไทยเออ เนี่ย ท่อนนี้เนี่ย อย่างที่บอกว่าไปตอนต้นว่าในช่องตต.
อ่ะฮะ
เนี่ย คนเอาไปเล่นกันเยอะมากเนื่องจากเขาได้บอกว่า
อือฮึ
ด้วยภาษาที่ใช้
อืมอืม
แล้วก็น้ำเสียง แล้วภาษาที่ใช้
อือฮึ
มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ใน เขาเรียกว่าในวงการเพลงนะ
อือฮึ ครับ
ในวงการเพลงเขาก็จะไม่ค่อยมีท่อนอะไรแบบนี้ หรือใช้ภาษาแบบนี้
นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่คุณบิ๊กปลายปากกาก็เรียกว่าเป็นลายเซ็นของอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์
อืม เนี่ย เสน่ห์เขา อืม
อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์จะแต่งเพลงให้ใครจะต้องมี signature หรือว่า เขาเรียกว่าเอกลักษณ์
ค่ะ
เด่นๆในเพลงนั้นไว้ให้แบบที่แบบบ่งบอกตัวตนของศิลปินคนนี้
อือฮึ อะฮะ
ไว้หมดทุกเพลง
ค่ะ
ตั้งแต่นู่นละหอยกอดภูยอดรวย
ค่ะ หลาย ๆ เพลง
สายล่มตนผู้ดังตามแบบกันเยินเยอะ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 ก็เยิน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 เนี่
จ้ะ อา อา
ยก็เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มาถึงเพลงของน้อง
ใช่ หอยใจบั้งไฟแสน
หอยจะบ้างว่า
อืม
ไฟแสงของน้องเพลงพิรดาแสงทองฟินแลนด์อันนี้ก็จะมี
ค่ะ ตั้งค่า 3 2 1 ไป
แล้วก็อะไรท่อนอะไรอีก
ลอย ๆไป แต่ใจลอยไปลำลม
ฮะ
ละละลมล้มล้มล้มที่ฝ่ายได้มาทมทม
เนี่ยก็คือเป็นท่อนอย่างนี้แล้วมาถึงเพลงอุ๋งอิง
อาจจะเป็นอย่างงั้นอืม ค่ะ
น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็จะมามีเพลง เวิร์นเวิร์นเยอะอะไรนะไอ้ลงเวิร์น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 
เวิร์น ๆ ๆเวิร์น ๆ ๆ ๆอืม นั่นแหละ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือไอ้ฝ่าบ่พาหัวเป็ด
เออ
ศรีสะเกษบ้านน้องบ่ห้าง
เออนั่นจะเป็นท่อนที่แบบว่า
เนี่ย ให้นางล่านางล่าลืมอายนางล่านางล่าลืมอายเนี่ยท่อนอย่างเงี้ยเป็นท่อนที่แบบเรารู้สึกว่าทำให้ทุกคนจดจำทำให้ทุกคนคือมันออกจากหัวไม่ได้อะถ้าได้ฟังรอบเดียวแล้วก็คือฟังทั้งวัน
ใช่ค่ะ อือฮึ อือฮึ
แล้วเพลงนี้นะครับเพลงพบรักที่แม่กลองที่อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ได้แต่งให้น้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกนะครับก็ได้ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากอย่างในโซเชียลทุกแพลตฟอร์ม
ซีแกรมค่ะ ค่ะ
แล้วพอมาถึงในตอนะครับวันนั้นที่เราอัปเดตไปว่า7ล้านมั่ง11ล้านมั่ง
ค่ะ
ตอนนี้นะครับมียอดเข้าชมหรือยอดแฮชแท็กพบรักที่แม่กลองนะครับมากกว่า22ล้าน5แสนครั้ง
โอ้โฮ อุ๊ย ขึ้นเร็วมากเลยนะ 2 วันเอง
22ล้านนะครับเพิ่งปล่อยออกมา2วันนะ
2 วันเอง วันนั้นเราชม7
ถือว่า
ล้าน8 ล้านเนาะ
อือฮึอือฮึ
อือหือขึ้นมาเยอะนะไวนะไวนะ
ถือว่าเยอะเนาะ อืม
อืม
แล้วก็ยังติดกระแสอีกนานอยู่พอสมควรเนาะ
ค่ะ กระแสดีมากน้องซีแกรมดีจริง
ดีดีดี แล้วเพลงนี้น้องก็ได้ทำให้เราเห็นว่าน้องเป็นคนมีพรสวรรค์และมีความสามารถจริงๆ
ๆอือฮึค่ะ
หลังจากที่เห็นน้องก็คือมีชื่อเสียงโด่งดังมาจากการที่น้อง cover เพลงของพี่เพลงพิมรดา
ค่ะ ค่ะ
เนาะบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็ทำให้น้องเป็นกระแสในโซเชี่ยลแต่พอมาถึงเพลงของน้องเองที่เป็นเพลงแรกในชีวิตเลย
หลายๆเพลงใช ใช่ค่ะ
น้องก็ทำออกมาได้ดีมากไม่แปลกใจเลยว่าทำไมน้องถึงเข้าตาทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแม่แพรวที่ได้เดินทางไปรับน้องเพราะน้องมีของดีๆนี่เองใช่ไหม่
ค่ะ ค่ะ ใช
เนี่ยแหละอนาคตสดใสแน่นอนแล้วก็อนาคตวงการหมอลำก็คือสดใสแน่นอนเพราะว่าได้เยาวชนรุ่นใหม่ที่เป็นเด็กที่มีความสามารถเนี่ย
ใช่ค่ะ
มาต่อยอดพัฒนาสืบสานวัฒนธรรมของภาคอีสานของเรา
ใช่
ให้แบบว่าอยู่คู่เมืองไทยไปอีกนานเลยแหละแล้วก็ทุกวันนี้นะครับวงการหมอลำเป็นกระแสเพิ่มมากขึ้นเพราะเด็กๆกลุ่มนี้แหละเด็กๆที่มีความสามารถเด็กๆที่มีพรสวรรค์เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าเด็กมหัศจรรย์แล้วกันอืม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็แบบว่าคนในวงการเพลงเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าชื่นชมและชื่นชอบน้องแล้วก็เอ็นดูน้องมากๆหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ อืม
คุณเวียงนฤมล
อืมล่าสุดน้องเห็นอยู่เห็นคลิปที่น้องไปเจอกับพี่เวียงนฤมล
นี่ก็ อ่า ค่ะอืม
น้องก็จำพี่เวียงได้ด้วย
อืมนี่แหละ
หลายคนก็เป็นไอดอลเนาะ
ใช่นี่แหละน้อง
อืม
น้องจะกำลังจะเติบโตในเส้นทางนี้ในเส้นทางนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เนาะ มองขาดเหมือนกันนะมองขาดเหมือนกัน
มองขาดมองขาดอ่านเกมขาดเนาะเอาศิลปินมาสองสามท่านก็คือตอนนี้เป็นกระแสหมดเลยตั้งแต่น้องเพลงละตั้งแต่เป็นเพลงที่ปฐมฤกษ์ของค่ายโตเกียวมิวสิกก็คือพลอยใจบั้งไฟแสน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็โอ้โหตีตอบโจทย์มากตอบโจทย์แสดงว่าคุณมาถูกทาง
อือฮึ
มาถูกทางจริงๆเพลงแรกของค่ายโตเกียวมิวสิกแต่ว่าปังขนาดนี้เพลงที่สองก็ปังขนาดนี้เอาเพลงต่อๆไปล่ะแล้วยังมาลุ้นเพลงของคุณครูชินจังอีก
ค่ะ
ที่กำลังจะทำกำลังจะปล่อยออกมานี่อีกเนาะ
กำลังกำลังกำลังหลายๆเพลงของโตเกียวมิวสิกต้องบอกว่าน่าสนใจมาก
ก็แอบเห็นนะแอบเห็นได้เหมือนได้ศิลปินใหม่อีกแล้วนะ ล่าสุดนี่แหละเห็นในโซเชียลที่เป็นผู้ชายจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
แวบๆเหมือนกัน
ที่พ่อบิ๊กไปหาแล้วก็ได้
แวบๆเหมือนกัน
ก่อนกันเออเราก็ดูผ่านๆเนาะขับรถอยู่
เห็นในช่องตอนนี้แหละ
ใช่
อืมแวบๆแวบ
ก็คงเป็นศิลปินคนต่อไปของค่ายโตเกียวมิวสิกแน่นอน
ๆค่ะ
ก็ส่งกำลังใจให้นะครับส่งกำลังใจให้น้อง
ซีแกรม
ซีแกรมนะครับขอให้ยอดวิวของน้องขอให้เพลงนี้ดังๆปังๆแล้วก็ยอดวิวทะยานขึ้นเรื่อยๆนะครับเชื่อว่าเนี่ยก่อนถึงปีใหม่ก็ต้องหลายล้านวิวแน่นอน
ค่ะอืม
เป็น เขาเรียกว่าครอบครัวของน้องคงภูมิใจมาก
จริง
ใช่ไหมภูมิ
รวมถึงตัวน้องด้วย
แล้วก็คุณครูด้วยแล้วก็ผู้ปลุกปั้นเองอย่างเจ้าของค่ายอย่างเงี้ย
ใช่ บอสบิ๊ก
บอสบิ๊กแม่แพรวแล้วก็อีกคนนึงที่ขาดไม่ได้คือแม่ยุ้ย
แม่แพรว ใช่แม่ยุ้ยพี่ยุ้ย
พี่ยุ้ยผู้ นิลุยแบบผู้จัดการ
พี่ยุ้ยก็คือต้องบอกว่าก็คือบางทีเออน้องก็ไปนอนกับพี่ยุ้ยนะ
อือฮึ
บางวันน้องก็ได้ไปนอนกับแม่ยุ้ยนะเรียกแม่ยุ้ยน้องเรียกแม่ยุ้ยว่าแม่
อืม อืมแต่ทีนี้แล้วคือก้าวต่อไปของน้องอ่ะ
อืม
มันจะต้องเหนื่อย เพราะน้องยังเรียนอยู่ด้วย
แน่นอน
แล้วก็ต้องไปขึ้นคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็มีงานด้วยอนาคตก็จะมีเพลงใหม่เข้ามาอีกด้วยอย่างเงี้ย มันต้องแบ่งเวลาจัดสรรตรงนี้ แต่เชื่อว่าในความสามารถของทั้งคุณครูเองน้องเอง
ค่ะ
แล้วก็ผู้บริหารเองเขาจะจัดสรรเวลาตรงนี้ให้มันลงตัวได้แน่นอน
ใช่
แล้วก็การเรียนของน้องก็จะไม่กระทบแน่นอน
ใช่
อืม
จะต้องคือเชื่อมือถึงมือบอสแพรวแล้วเนาะแม่แพรวกับบอสบิ๊กเนี่ยเราเชื่อมือเลยว่า
อือฮึ อืม ครับ
แม่แพรวจะต้องมีการอย่างที่บ่าวโจ้บอกไปว่าต้องมีการจัดสรรปันส่วนอยู่แล้วว่าเอ๊ะงานอย่างนี้งานนี้รับน้องได้หรือไม่
จัดสรรอือฮึ อืม อืมๆๆแต่
งานนี้รับน้องได้หรือไม่เอาน้องไปด้วยได้หรือไม่อะไรอย่างนี้
อืม อือฮึ แต่เชื่อว่าคือน้ำขึ้นให้รีบตัก
ค่ะ
เขาก็อยากกอบโกยให้คืออยากจะเอารับให้ได้มากที่สุดแต่ทำยังไงจะไม่ให้มันกระทบกับการเรียนของน้องด้วยแล้วก็การกระทบกับการสอนของคุณครูด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
ถ้างานไหนอ่ยู่ไกลมากก็อาจจะไม่ได้ไปแต่ถ้าตรงกับเสาร์อาทิตย์ก็ไปได้ศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างงี้เนาะอืมอะก็ต้องรอดูด้วยกันเนาะแล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องนะครับก็คือขอให้น้องประสบความสำเร็จใน
อือฮึ ค่ะ
เส้นทางสายนี้
เส้นทางนี้
เราเชื่อว่าด้วยเห็นความสามารถเห็นพรสวรรค์บวกกับเอกลักษณ์ความน่ารักของน้องแล้วแล้วก็มาบวกกับทางค่ายเพลงที่สนับสนุนน้องผู้บริหารคนเก่งทั้งสอง่ท่านเราเชื่อว่าอนาคตของน้องคือไปได้ไกลมากๆแน่นอนน้องจะต้องขึ้นมาเป็นศิลปินแถวหน้าของเมืองไทยแน่นอนเนี่ยแหละครับผม
ค่ะ ใช เป็น generation ใหม่นั่นเอง
อืม
น้องจะต้องเป็น gen ใหม่ที่แบบว่าถูกจับตามองมากที่สุดอีกคนหนึ่งนั่นก็คือน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกกับซิงเกิลแรกนั่นก็คือ
อืม พบรักที่แม่กลองนะครับผมใครยังไม่ได้ชมนะครับอย่าลืมนะอยู่ที่ช่อง
นั่นนะคะ
YouTube โตเกียวมิวสิกนะครับผมคุณต้องฟังให้ได้เพลงนี้แล้วคุณจะเอาออกจากหัวไม่ได้แน่นอนครับเลื่อนไปทางไหนก็เจอครับตอนนี้นะ
ค่ะ ลองว่ายังไงนะลองว่ายังไงนะท่อน
อ่ะ พี่จะพูดเกี่ยวแบบลำไทย
พี่จะพูดเกี้ยวแบบลำไทย
อ่า อืมร้องยังไงก็ไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่าเราชอบอ่ะเราชอบท่อนนี้อ่ะเป็นท่อนที่เป็นเอกลักษณ์มากๆอืม
นั่นแหละค่ะเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากนะคะน้องซีแกรมฝากติดตามด้วยค่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนด้วย
ครับ
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ